แล้วกูจะฮุกมาทำไมก่อนเฮีย
เกม offlane โอ้แล้วก็วีเวอร์ carry โอ้โหเกมนี้เล่นอย่างยากเลยสัตว์
Okay.
โอ้ยกูค้างไปแล้ว
Time to move.
โอ้โหเฮียอย่างแหลก
You're out of your league.
ไอ้สัตว์ด่าตัวเอง
I take what I please.
คิวพี่
On
เดินมาหน้าไอ้สัตว์เบิร์นไว้กูจะทีมึงเนี่ยแหละกูไม่ตีแล้วคีบอ่ะกูไม่ดึงก็ได้เฮียมาดิ
Yes.
กูไม่ดึงเอาเอาอย่าลุ้มดิอย่าลุ้มตัวตัวตัวเมื่อไหร่สัตว์เฮ้ยเพื่อนนั่งมาช่วย เฮีย
ไม่มี mana พี่ไม่มี mana วะใจเย็นนะ
Of course.
จะซัดกับมันแล้วเนี่ยเฮียจะไปต่อยหน้าแม่ง
<laughs> ไอ้เฮียพี่กู
Time to pick. I'm under attack.
ตรงไหนปั๊มมานะ
I'll go where the action is. Time to have some fun.
โอ้ย
เฮียเร็วไปนิดเดียว
เป็นตายห่าละ
ลากคีบอ่ะเอาไม่ลากคีบเราอยู่ตรงนู้น
You can't stop me.
แล้วกูซื้อเฮียอะไรมาวะเฮ้ยมานากูยิ่งมีน้อยๆอยู่อย่ามาตีนะอย่ามาตีฉันนะ
Know who I am.
โซไม่ติดยาวหาอะไรเงี้ย
They can't stop me.
ไม่ทันหรอกตีไม่ทัน
So, show me what you've got.
ยากว่ะเล่นล็อก
เฮียมาหันกลับมาดิ
Moving to position.
ข่วย
ค่อยพี่ค่อย
โอ้โหมันโมโหโอ้โหมาต่อยกูนี่มามามานี่แน่นกระวังนก
You beat me?
ๆโอ้ยแค่เออเช็คมันดีนายคลิปเก่งด้วยสัตว์มีสกิลสอง
กูแหลกเว้ยคือกว่าผมจะเล่นได้อ่ะสองนาทีครึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ย
เออกูเข้าใจกูก็เป็นเนี่ยกูยังบอกเลยเป็นที่กูหรือเป็นที่เกมหรือเป็นที่อะไรเนี่ย
แล้วแบบไอทีมันไม่ได้แหลกเหมือนผมไง
Count on it. Let's go.
เหมือนแบบให้กูแพ้ตัวหนึ่งแล้วแบบเพิ่งเล่นได้อ่ะ
You thought I was
ตีนสัตว์
พี่
trouble before?
ไอ้สัตว์
ผมไม่ไม่มีอะไรตามได้อะโอ้แรงมาก
ตีตีสู้ได้นะตีสู้ได้นะ
Stayed home.
เดี๋ยวมันไม่บิงอะเด็
ตีเถอะมันบิงก็บิง
Disrespect me. You disrespect my family. You call us stinky, poopy babies. You punch my wife. You kick my baby. You kick my fucking baby. You ate our dog. You ate our house.
But not for me!
มึงสู้ไปเลย
Do you know who I am? Get over here now.
แล้วก็ไปตีมันเลย
Where's my cloud? I'll go where the action is. Oh, come on, you're dead already? They can't stop me.
ได้นะพี่ไอเออเช็คอะ
ตัวไหน
They can't stop me.
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันจะโดดกลับมาว่ะ มีนายคลิปหลังได้ปะมีนายให้หมดเลย
อ่า
Okay. Moving to position.
What is that?
หยาบจัด มาหน่อยพี่ก๊อตพี่ก๊อตมาเล่นกับเพื่อนหน่อย
領域展開。無量空処。
โอ้โห มีแต่ตัวคอมโบกับกู ทั้งนั้นเลยทีมเนี้ย
Let's go.
<laughs>
I'm just getting started.
พาพี่ก๊อตเอาเอาอะไรบ้างนะผมผมลงให้
Action Let's get
領域展開。
I'm under your
โอ้โห
ถอยแล้วเบ๊
which.
อืมเลยพี่จอยนะ
มันเล่นดีว่ะตัดต้นไม้
Oh, I'm going to enjoy this.
ไม่เนี่ยพี่จุดอ่อนของอีก
คน
Fun.
ทีม เอาจุดอ่อนมาพอนะอย่าเอาจุดแข็งนะ
Yeah.
เอาเลยผมมาติ
Watch this trap.
โหติดโล่ไอ้เหี้ยเอ้ย เออเช็คหัวกลวย
Taking the high ground. Yes. It'll help here.
ไม่สวย เป็นที่พี่ก๊อตเดียว ไหวมั้ง
We're a hell of a team, Jackson.
Has been denied.
Ready for anything. Okay. Come back after you've had some practice.
เอาไป carry
อะไรนะพี่
ไปแล้วเดี๋ยวมามันบอกฟาร์มเข้าไป carry
ครับ
Yeah.
ไปเลย
เนี่ยไอเทมพี่เกมผม
Little help here.
เอาหัวได้กัดไก่ได้แล้วนะ เฮ้ยสวย
Here comes the Ice Blast, ready for the dive!
เฮีย ไม่ทัน ไม่โดนอะไรอ่ะ
In from Universe! It's a disaster!
แต่ก็ต้องไงนะ ก็ตายอีกคนนะ
เออเจไอ้สัส
ไม่
หกวิมีกัดพี่ทนไว้
จุกดีๆ
มีอะไรอ่อนวะ
ถึงปุ๊บตายเลย จะรู้กูได้ไอเทมหมาเทพกูแล้ว สิบปีกูออกรอบหนึ่งอะ
Ooh, let's
ฟาร์ม
เฮีย
เออปกติไม่ออกเลย ปกติชอบเล่นแบบ เกมฟาร์มไอ้เกมนำอะ ปะว่าเราชนะแบบชิวๆเลยวะ มา
เอาเดี๋ยว
มามามาวิ่งอยู่
Yes. Taking the high ground!
ต้องลาดว่ะ
ข้ามมันดิพี่
เออ
เฮียนัดเดียว
ไป
Nice view.
อืม เป็นตัวแจกแล้วกู
เอ็มมา
No one's catching me.
โอ้โหแม่งไปนู่นแล้วเอ็มสายตุ๊ดหายพี่ ผมจะเข้ามาอันตีนะเอ็มอ่ะมันเดินกลับมาลาเบสข้างหลังขวามือ มาจะเอาเบสอ่ะ
Incoming! Over here! Almost.
พี่ก๊อตพี่ก๊อตเห็นปะ
Even on.
โอ้กูตันพอดีดิ
พลาดเดินไม่กลับ
โหสวยสัตว์ไอ้เหี้ยมา
On the move.
ผมโดดให้มันบิงอะผมโดดให้มันบิงอะ บิงไปไหน พี่ก๊อตมันบิงตรงเนี้ยพี่ก๊อต เอ้ยไม่ได้ออกขวานทองแล้ว โอ้
เอ็มวับลง
ตายเลย
เอ็มลงเอ็มลง
From here to there.
ปล่อยพี่
โอ้เฮียร่างไวไปไหมไอ้สัตว์ กดชิปชิปไอ้นี่นะเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปยาวเลย
ควยกดชิปกัดแต่แม่งแยกร่างก่อนมันคงกดชิปแยกร่างไอ้สัตว์ นี่
They're going to be telling stories about this.
นอนลม
ไม่ผมหลงเฮ้ยมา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 
มาอย่าลงเลย
ทันปะวะ
มา
สวยสัตว์พี่
เดี๋ยวนี้
เฮียมันวิ่งเหมือนมันรู้ว่าไอ้สัตว์เฮียเนี่ย
แม่นสัตว์
เดินเลยเออ น้องไอ้ทีฟเวน
อยู่ดีๆก็เห็นภาพชนะว่ะจากไม่เห็นอะไรเลย
จากไม่เห็นเฮียอะไรเลย
ไอ้เฮียเกมนี้ต้องลง YouTube
ไทยไปหัวขึ้น
เฮ้ยติด
ตาสองตาสอง
รู้จักการเชนสตันไหมหนูหนู
ไอ้เล่น
เพื่อนเราตันอยู่
ไม่หวาน
เดินไม่ทันกำลังรีบเดิน
พี่ตัดปะไปได้
อยู่ข้างล่างไอ้ที่เอ้ย
อ้าวเฮียวีเวอร์มั่ว
ติดตัน เดี๋ยวไปสโนว์บอลไปเอาเข้าไป ไปเช็คข้างหลังต่อ เออเอาหมด
เอ้า
เอ้า ชนะเฉย
พี่ตัดเฉย
ไอ้เหี้ยกูคือตัวบูชายัน
เอาเลย
โอ้โหดูแต่มันเล่นดิ
恋の呼吸。
มันไม่โดน เอามดไอ้พวกมดกูมีใบ
ครับ
กดสองอ่ะ
มันเอากูข้างหลังไอ้เหี้ย เอามาดิไอ้สัตว์
โอ้ยเอ็มหลังเกมนี่เฉลยที่หาย
ทำไมกูแหลกวะ ทำไมมันหน่วงหน่วงวะ
โอ้เฮียพลาด โคตรแรงเลย
ปลาหอกไม่โดนไอ้ปลา
อุ้ย
โอ้โหวีเวอร์
อู้
เหี้ยพอขึ้นมาตรงนี้แม่งเกมแม่งหน่วงเฉยไอ้สัตว์
ตีสองที
ต้องมาโหลดบ้านมันกันนะต้องวิ่งขึ้นไปบนบ้านเพื่อโหลด
เฮ้ย
โอ้ยโทษที กูพลาดเองโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
On it.
มันออกมาดีก็คือดีอะถ้ามันออกมาไม่ดีก็โดนด่า เฮ้ย
ทำไม่ทัน
Here comes the Ice Blast ready for the dunk! In from Universe! It's a disaster! C D C! They're gonna get wiped from the face of the earth apart from Aggressive!
โอ้ย ไม่มา เหี้ยแล้ว
อ่า
ช่วยไงวะเนี่ย
เอา
ต้องถอยวะ ถอยได้ปะจะบูเหรอ
ไม่ไหวภู
เออ
Okay, I'll admit it, that was a cute trick. It
หนีไปได้ปะ
Again, let me catch my breath first. They'll never see it coming.
Your middle tower is under attack.
I'm not ready yet.
ภาพวีเวอร์ว่ะมัน damage เวอร์ไปแล้ว
On it.
Your middle tower has fallen.
High ground. Nice view.
มันไม่ได้มีตัว save โหดขนาดนั้น
Your middle tower is under attack.
ปะทีมเฮียเนี่ย
เตไม่โหดละมันโหด ถ้าเราทนส้นตีนมันได้เราก็ต้องไถไปเอา ไม่ได้
Your middle tower is under attack.
โอ้ยกูโดน
อ๋อ
ไม่บอกเลยว่าผมรักให้
Structures are fortified.
แต่ว่า damage วีเวอร์อะ
Under attack.
ไม่ได้อะแต่ไม่ต้องเมดอะซื้อเกิดได้อะ เรามาเล่นนะกูซื้อเกิด
The enemy's top tower has
มันอยู่ครบปะ
Your middle
อยู่ครบ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรวะ
ไม่ครบลิงอยู่ตรงมึงอ่ะ
bottom
ไม่ใช่ลิงดิ
fallen. Middle barracks has fallen.
ตีป้อมเลยวะ
Top barracks has fallen.
พอแล้ว ก็จะเกิด
ไอสัตว์
Bottom tower is under attack.
สงสัยว่าที่เดียวกับไอซาลาด้าเลยว่าช้า
ดันเลยปะ
ว้า
โอ้
มันวิ่งไป
มีลงมีลง
เมโดน วีเวอร์โดนกัด กัดวีเวอร์ตาย
ชนะละ
นะละ
กัดวีเวอร์ตายโอ้ วิ่งมาแต่ไกลเฮีย เฮ้ยมันตัดนกกูอีกที่ตัวเด็กเฮีย
Radiant's courier has been killed.
โอ้มึงอะ
เคยเห็นลิงเตะไก่ปะ
ยัดแม่มาตีนกกูอีกเด็กควยจะได้คาถาฟ้ามาโชว์เท่หน่อย นกตาย
I love you มือทอง
Radiant victory.
อย่าถอดหวัง <laughs> ถ้าเราสู้ต่อไป <laughs> คือชี้